คลิปนี้แม่จันออกมาขายกับข้าวอยู่ ถนนหนทางพี่น้องฝนตกห่ำ กับข้าวฝนตกพู้นน่ะขายกับข้าวบ่ทันได้เบิดอยู่ ผู้ใดสิมาอุดหนุนอยู่ใกล้ๆก็มาอุดหนุนแม่จันเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ฝนตกย้อยโยดโยดลงมา สิเบิดบ่น้อเนาะพี่น้องเนาะ ขายกับข้าวจ้า เป็นกำลังแรงใจให้แม่จันแหน่เด้อจ้ามาอุดหนุน แม่ค้าขายกับข้าวอยู่บ้านเฮา นั่งขายอยู่นี่ล่ะจ้าฝนก็ตกสี่แยก ขายกับข้าวอยู่สี่แยกเนาะค่ะเนาะฝนตกห่ำ ขายไปจักหน่อยพอได้ทุนคืนก็สิเข้าบ้านละจ้า ฝนตกฝนตกรถก็แล่นไปแล่นมาขายอยู่ข้างทางข้างถนนนี่ล่ะ ผู้ใดจอดซื้อกับข้าวในเด้อรถก็ได้อย่าแล่นแรงหลายเนาะ แม่ค้าขายกับข้าวอยู่ริมทางพี่น้อง ฝนตกรินขายอยู่ตรงนี้แหละ มีเพิง เพิงหมาแหงน ขายเป็นเพิงเนาะค่ะฝนตกรินก็เปียกอยู่เด้ค่ะย้อยลงมาใส่เนาะ แม่จันขายแกงขายกับข้าว เอฟ ซี คนไหนอยากอุดหนุนอยาก ให้กำลังใจก็มาซื้อเด้อจ้ะ ซื้อกับข้าวเนาะค่ะแม่ค้าขายกับข้าวเด้อ <laughs> ขายกับข้าวอยู่ข้างริมทาง ริมทางระหว่าง ที่ผ่านเนาะค่ะก็มาแวะซื้อเนาะกับข้าวขายกับข้าวถุงพี่น้องขายบ่แพงดอก มีน้ำพริกปลาทูเนาะค่ะแล้วก็ต้มจืด ผัดผักรวม ผัดผักรวมผักหลายๆอย่างรวมรวมกันเนาะค่ะต้มจืดหมูสับ น้ำพริกปลาทูแถมผักเนาะ ผู้ใดซื้อน้ำพริกก็แถมผักพร้อมเด้อพี่น้อง ถุงละยี่สิบบาทแถมผักเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดไปเอาความสะดวกอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าซื้อไปแล้วมีผักกินพร้อมเนาะค่ะป่นก็ได้ กินง่ายๆบ้านเฮา เฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดแบบบ้านๆเนาะ ขายอยู่นี่ล่ะจ้า <laughs> มาซื้อกับข้าวอืม ฝนตกห่ำแม่ค้า ตกซุมื้อบ่หยุดบ่หย่อน <laughs> ฝนก็ตกทุกมื้อเลยเนาะค่ะขายของก็ได้ ฝนตกทุกวัน ก็ขายคือเก่าฝนตกก็ขายคือเก่าจ้ะ ขายกับข้าว ฝนตกก็ต้องขายทุกวันเหมือนเดิมเพราะว่าเฮาใช้กินเป็นเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจมึงดูพี่น้องน้ำพริกยี่สิบบาทแถมผัก เนาะค่ะถุงละชุดละยี่สิบบาทนะคะ แถมผักให้ด้วยเนี่ย ไม่ต้องไปทำให้ยุ่งยากเนาะปลาทูกับเข่งละยี่สิบบาทแล้วพี่น้อง ไหนจะคั่วพริกคั่วหอมอีกเนาะ คั่วพริกคั่วหอม ตำถ้าเฮาไปเฮ็ดเองเฮาก็ซื้อปลาทูเข่งหนึ่ง ต้องไปเฮ็ดซื้อกินเอา น้ำพริกปลาทูมีผักให้แถมผักหนึ่งชุดนี่ชุดหนึ่งยี่สิบบาทพี่น้อง แถมผักให้ด้วย ขายอยู่นี่ล่ะจ้า อีสานบ้านเฮาเนาะ บ้านนอกเฮาขายหยังก็ขายยากบ่คือในเมืองเด้ค่ะบ่คือตอนช่วงแม่จันเปิดร้านเนาะ เปิดร้านอาหารก็ขายเฮ็ดหยังก็ขายดี เพราะว่ามันคนหลาย เวลาเฮาเปิดร้านมาเฮาก็ลงทุนหลายๆเนาะเฮาก็ขายได้ อันนี้เฮาขายอยู่บ้านนอกเฮา บางเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกินเอง เพิ่นก็บ่ค่อยออกมาซื้ออาหารถุง เพิ่นก็เฮ็ดเองเนาะค่ะ เฮ็ดกับข้าวสู่ลูกสู่หลานกินเอง บางคนก็ได้ปลา คนก็มีปลาไปไร่ไปนามาได้ปูได้ปลาเพิ่นก็บ่ซื้อกับข้าว แต่แม่จันก็ขายไป ขายไปพอได้ให้หลาน ซื้อกับข้าวกับน้ำนี่ล่ะจ้า ขายกับข้าวอยู่ริมทางฝนก็ตกเนาะค่ะเนาะ ลูกค้ามาอุดหนุนแม่ค้าในเด้อขายกับข้าวจ้า ใครจะซื้อกับข้าวถุงก็มาซื้อนะคะ จักหน่อยแม่ค้า ถึงเวลาก็เข้าบ้านแล้วค่ะคันขายบ่ได้ก็สิกลับเข้าบ้านเนาะ ขายไม่หมดไม่เป็นไร เราเอาไปไว้กินเองก็ได้เนาะค่ะ ไปใส่ตู้เย็นไว้เราก็กินเองเอามาอุ่นกินแต่ละมื้อก็ได้ ยายจันก็ขายอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ขายอยู่ข้างทาง ขายกับข้าวริมถนนรถก็แล่นไปแล่นมาเนาะอย่าแล่นแห้งเลยเด้อรถก็ได้เนาะ ฝนตกมันก็ฟงกระเด็นขึ้นมา ฝนตกมามันก็ฟงขึ้นมาใส่แม่ค้า มันก็ขายไปเนาะค่ะ ขายอยู่ข้าง ร้านซุปเปอร์ยายต้อยนี่แหละผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนกันได้เนาะค่ะ กับข้าวแบบฝีมือคนอีสานบ้านเฮา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ